รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ The Nation ของเราก็อายุครบ ห้าสิบ ปีพอดีที่อยู่กับแวดวงข่าวสารที่อยู่กับท่านผู้ชมมา และปีนี้ครับเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี เพื่อเป็นการขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่กับเรามาโดยตลอด เราก็เลยมีรายการนี้ครับ รายการใหม่ ห้าสิบ Masters ที่จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับประสบการณ์แนวคิดของคนระดับมาสเตอร์ในประเทศไทยทั้ง ห้าสิบ คน วันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครไปติดตามกันเลยครับ
กว่าจะเป็นวินัยวีระภุชงค์นายห้างใหญ่ธุรกิจขายยาแห่งอาณาจักรไทยนครพัฒนา ผู้ผลิตยาสามัญประจำบ้านรายใหญ่ของไทยที่ทุกคนรู้จักและคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะทิฟฟี่ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย และนอกจากนี้ยังมีซาร่าแอนตาซินเป็นต้น นอกเหนือจากธุรกิจยาในเมืองไทยแล้ว ยังสยายปีกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี มีทั้งธุรกิจโรงแรม และสถานีโทรทัศน์ช่อง ห้า ในกัมพูชา Key Success ที่ทำให้คุณวินัยนำพาไทยนครพัฒนายิ่งใหญ่ และยั่งยืนในตลาดยาคืออะไร และเมื่อส่งไม้ต่อสู่ทายาทรุ่นสอง คุณสุภชัยวีระภุชงค์ วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับคุณสุภชัยวีระภุชงค์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้องอ๋องครับ สวัสดีครับครับ
ครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มาขอฟังความรู้มาขอฟังประสบการณ์หน่อยว่ามีวิธีการแบบไหนที่ทำให้ไทยนครพัฒนาเนี่ยประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ได้ครับ
ครับครับยินดีต้อนรับครับยินดียิ่งครับครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ ฮะฮะ ท่านผู้ชมครับในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเป็นคนใช้เนี่ยนะครับ เราก็จะรู้จักไทยนครพัฒนาหลายตัวฮะ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดซาร่า หรือถ้าเกิดใครจะคุ้นหูก็ทิฟฟี่ แผงสีเขียวทิฟฟี่นะฮะ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องเคยได้ยินติดหูกับสินค้าหลายๆตัว นี่คือความรู้สึกของในฝั่งคนใช้ แต่ว่าคุณสุภชัยฮะ ในฝั่งของผู้ผลิตบ้าง
ครับ
อะไรคือความภาคภูมิใจของไทยนครพัฒนาฮะ
ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยเริ่มเข้ามาทำงานเนี่ยเอาว่าเริ่มมีประสบการณ์ดีกว่า คุณพ่อเนี่ยก็ผลักดันให้ผมเนี่ยออกตลาดตั้งแต่ผมอยู่มศหนึ่ง
อือฮึ
สมัยเรียนเซนคาเบียนเราจะมีปิดเทอมเนี่ยช่วงซัมเมอร์เนี่ยสองเดือน
ครับ
สองเดือนเนี่ยผมไม่ได้ไปเที่ยวหรอกฮะคุณพ่อเนี่ยจะให้ผมออกตลาดในทั้งเดือนเลยไปกับผู้แทนขายยาโดยมากก็จะเดินทางไปทางภาคอีสาน
ครับ
อันนี้พูดถึงตั้งแต่วัยสิบสี่เพราะฉะนั้นในจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมประทับใจ นะครับในชีวิตการทำงานก็คือข้อแรกคุณพ่อเนี่ยตั้งบริษัทมาสี่สิบสองปีไทยนครพัฒนานะฮะแล้วก็ใช้ปรัชญาเนี่ยในการดำเนินธุรกิจก็คือคุณธรรมนำธุรกิจ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกหลานเนี่ยได้ซึมซับมาตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วครอบครัวเราเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นชาวสวนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณพ่อจะสอนผมถ้าเราผลิตยา เราต้องผลิตยาดีมีคุณภาพเพราะยาของเราเนี่ยนะฮะจำเป็นจะต้องให้คนจนเนี่ยกินยาดีมีคุณภาพหายก็กลับไปช่วยครอบครัว
ครับ
แกใช้คำว่าคนในกำเงินห้าบาทเหงื่อเนี่ยซึมมือมาเลยมาซื้อยาเราแผงหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องผลิตยาที่ดี เพื่อตอบสนองในกับประชาชนและสังคมผมขอเรียนได้ว่านี่คือก้าวแรกของความสำเร็จของไทยนครพัฒนา
ครับ
ก็คือผลิตสินค้าดีมีคุณภาพเลือกวัตถุดิบที่ดีอย่างยกตัวอย่างซาร่าอย่างเงี้ยเราก็คัดสรรเนี่ยตัวยามารินคอตซึ่งก็เป็น original ของพาราเซตามอลจากอเมริกาซึ่งผลในการรักษาซึมซับเข้ากระแสโลหิตดีผลในเรื่องของพิษวิทยาหรือการปนเปื้อนหรือผลข้างเคียงก็ต่ำ
ครับ ครับ
กว่าวัตถุดิบจากแหล่งอื่นอันนี้ก็คือหลักการ
อืม จริงๆคือความภาคภูมิใจของของคนที่ผลิตยาก็คือการได้ช่วยเหลือคนที่ใช้สินค้าของเรา
ครับ ชีวิตของคนเราเนี่ยนอกจากความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงของครอบครัวแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องต่อยอดให้ได้เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของอริยทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่ติดตัวเราไปได้ทุกภพชาติถ้าเราแบ่งทรัพย์ออกเป็นสองประเภทก็คือวันนี้เรามีความมั่นคงทางโภคทรัพย์ละอันนี้เป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาจะต้องดูแลครอบครัวให้มีความมั่นคง
ฮะ ครับ
เลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้แต่ต่อยอดจากนั้นไปก็คืออริยทรัพย์
อืม
คือทรัพย์ที่เป็นบุญกุศล เพราะฉะนั้นความเป็นบุญกุศลก็คือต้องเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีนะครับทำอาชีพอยู่บนพื้นฐานของสัมมาอาชีวะ เป็นสัมมาทิฏฐิ
ครับ
ก็คือเข้าไปถึงข้อของมรรคมีองค์แปด ถ้ามนุษย์หรือพวกเราชาวพุทธเนี่ยนะครับมีความเข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไขว่คว้าความสำเร็จสองสายสายหนึ่งก็คือสายความมั่นคงในวิชาชีพ
ใน
อีกสายหนึ่งก็คือคุณงามความดี
ครับ
นะครับผมว่าสังคมไทยเรามีแต่ความสุขแน่นอนฮะ
ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจคือใครก็สามารถเก็บอริยทรัพย์ได้
ถูกต้องครับ มีคนเนี่ยเคยสัมภาษณ์เหมือนน้องอ๋องเนี่ยถามบอกว่าเอ๊ะพี่ออสแล้วพี่ออสมองอนาคตไทยนครอย่างไร ผมตอบยังไงรู้ไหมน้องอ๋องผมบอกว่าผมฝัน
ครับ
จะเห็นบริษัทไทยนครพัฒนาเนี่ยอยู่เนี่ยไปอีก สองพันห้าร้อย ปีพุทธกาล พุทธศาสนาไม่เคยใช้เงื่อนเวลาในการเข้าสู่เป้าหมาย เพราะศาสนาไม่เคยสอน
ฮะ
แต่สอนให้เราเนี่ยใช้ความเพียรอย่างมีสติสมาธิปัญญา และมีความศรัทธามีความเชื่อ และอยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนดี ผมขอเรียนได้ว่านี่คือก้าวแรกของความสำเร็จของไทยนครพัฒนา
ครับ
ก็คือผลิตสินค้าดีมีคุณภาพเลือกวัตถุดิบที่ดี อันนี้ก็คือหลักการ
ตอนนี้อ๋องเชื่อว่าคนก็รู้จักซาร่าทิฟฟี่นี่คุ้นหูแน่นอนแอนตาซินนี่อย่างที่บอกมันเป็นสำนวนติดปากคนไทยเวลาแซวกันไปแล้วด้วยซ้ำไปยาตัวแรกของไทยนครพัฒนาที่รู้จักกันในวงกว้างเนี่ยเออหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าตัวไหนสินค้าตัวไหนที่ทำให้ไทยนครพัฒนาเป็นไทยนครพัฒนาทุกวันนี้ได้ฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าตัวแรกเนี่ยที่คุณพ่อเนี่ยได้สร้างแบรนด์มานะฮะ และคุณหุยปัจจุบันก็คือแอนตาซิน
อ๋อเนี่ยแอนตาซินที่เราคุ้นหูกันเนี่ยตัวแรกเลย
ครับ ครับตัวแรกครับ จริงๆ แล้วแอนตาซินเนี่ยเราออกตลาดมาก่อนทิฟฟี่ เราต่อจากทิฟฟี่มาก็เป็นซาร่า ทิฟฟี่เนี่ยน่าจะออกตลาดมาประมาณสัก ผมว่าก็ สี่สิบ กว่าปี
โอ้โห
นะครับ ตั้งแต่ตั้งบริษัทได้ไม่นานนะฮะครับฮะ
ครับ ทำไมถึงเป็นแอนตาซินฮะตัวแรก มันมีความต้องการหรือเราเห็นอะไรทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้
คือ คือคืออย่างนี้ฮะ เนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยเป็นโรคกระเพาะเยอะในอดีตนะฮะ
ครับ
ครับ แล้วคุณพ่อเนี่ยก็เป็นเซลล์ขายยามาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าอายุหนุ่มๆ เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะมีความเข้าใจในตลาดยา เพราะสัมผัสกับลูกค้าร้านขายยา แล้วก็หมอด้วยในอดีตนะครับ ทำทั้งภาคโรงพยาบาล ทำทั้งร้านขายยา ก็มองออกว่า เอ๊ะ คนไทยเป็นโรคกระเพาะเยอะ ก็เลยมาทำตัวแอนตาซินก่อน
อ๋อ
ในยุคนั้นนะฮะก็นานมากแล้วครับ
ครับ
ต้องบอกว่าผมว่าต้องมี
ฮะ
ห้าสิบ ปีแล้วสิบ
แล้วถ้าพูดถึงแอนตาซินเนี่ยอ๋องเชื่อว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะคิดเหมือนกันแหละก็จะคุ้นหูว่าแตกแล้วครับแตกแล้วแอนตาซินจ่ายห้าร้อยบาทแล้วเราก็เอามาแซวกันเวลาถ้าพูดถึงประโยคนี้อ๋องจะนึกถึงโฆษกสนามมวยอะถ้าพูดแบบภาษาปัจจุบันเลยคือแปลว่าไทยนครพัฒนาเนี่ยแทบจะเรียกทำ
ปี
sport marketing ตั้งแต่สมัยนู้นเลยสิฮะถ้าเกิดทุกวันนี้คนอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องปกติกับ sport marketing แต่สี่สิบปีที่แล้ว เห็นอะไรฮะกับตลาดนี้
ครับ ก็ต้องยอมรับว่ากีฬาเนี่ยที่เป็นที่นิยมเนี่ยของคนไทย นะครับ แน่นอนฟุตบอล
ครับ
นะครับกับมวย คราวนี้ฟุตบอลเนี่ยมันก็ไม่ได้จัดบ่อย <laughs> นะฮะ น้องอ๋องก็คงเข้าใจนะครับว่าไม่ได้จัดบ่อยเหมือนมวย
อืม ใช่ใช่ฮะ
แต่มวยเนี่ยมีการชกกันเนี่ยเรียกได้ว่าทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์
คุณพ่อเองก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะสนับสนุนในวงการมวยเนี่ยให้พลิกฟื้นเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงได้อย่างไร
อืม
ก็เลยมาทำ sport marketing โดยเน้นในเรื่องของการให้รางวัลแม่ไม้มวยไทยเช่นเข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางแตก
ครับ
ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละห้าร้อยบาททันที
การสัมภาษณ์คุณสุภชัยในช่วงที่มีปัญหาโควิดแบบนี้เป็นเรื่องดีของใครหลายๆคนที่อาจจะต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งในอนาคตถ้าเราจะเจอปัญหาอะไรเราสามารถผ่านมันไปได้คิดแค่ว่าวันนี้ใช่มันเป็นปัญหาแต่ในอนาคตเนี่ยมันต้องมีวันสิ้นสุดแต่เราจะอยู่กับมันยังไงให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วไม่ถูกกระทบภายในไปด้วย เรามีตัวยาหลายตัวที่ต้องอยู่ในบ้านแหละของคนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
อะไรที่คิดว่าเป็นตัวที่ประสบความสำเร็จที่สุดฮะของไทยนครพัฒนา
เออพูดว่าสามตัวหลักเนี่ยก็คือแอนตาซิน ทิฟฟี่ ซาร่าเป็นยาที่ทุกบ้านจะมีไว้ติดบ้านโดยเฉพาะซาร่าน้ำ
ครับ ครับ
ผมเชื่อนะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเด็กปัจจุบันเนี่ยคงได้เคยทานซาร่ามา
โอ้ครึ่งหนึ่ง
ครับ ผมเดานะครับครึ่งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเนี่ยขอขยายความว่าแม้กระทั่งเด็กในลาว เด็กในพม่า ในกัมพูชา ในเวียดนาม
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักซาร่า เพราะเราเนี่ยทำตลาดใน ซี แอล เอ็ม วี มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตอนพี่เนี่ยอายุได้สัก ยี่สิบแปด คุณพ่อก็ผลักดันแล้ว
ฮะ
ให้พี่เนี่ยเข้าไปเปิดตลาดเนี่ยในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ประเทศแรกที่เข้าไปก็คือพม่าในปี เก้าหนึ่ง แล้วก็เข้าไปในลาว
หนึ่ง
แล้วก็ในกัมพูชา
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
มันสามสิบปีที่แล้วนะ
ใช่ครับสามสิบ
ในขณะที่ซี
ปีเต็ม
แอล เอ็ม วี เนี่ยเราเพิ่งจะบอกว่ามาดังมาบูมกันจริงๆเนี่ยสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้วแปลว่าเราเราก็ลุกรุกไปก่อนที่คนส่วนใหญ่จะจะมองเห็นโอกาสซะอีก
เออ ใช่ฮะ พี่ก็ถือว่าเป็นยุคแรกๆ ต้องถือว่าเป็น ไพโอเนีย เลย
ก็แปลว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดไปใน ซี เอ็ม วี ก็อาจจะเห็นสินค้าที่คล้ายๆไทยก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าเราทำกันตลาดกันมาสามทศวรรษอยู่แล้ว
ใช่ครับ สามสิบ ปีเต็มครับฮะ
ฮะ การเข้ามาพอเป็นรุ่นที่สองหลายคนมักจะถามครับว่าพอเป็นรุ่นที่สองมันจะมีความยากลำบากแตกต่างจากรุ่นแรก เจอบ้างไหมครับ
เออ จริงๆแล้วรุ่นที่สองเนี่ยต้องบอกว่าง่ายง่ายกว่ารุ่นแรก เพราะว่าบริษัทก็เริ่มเติบโตแล้วว่าพี่จบมา ก็หมายความว่ารุ่นที่สองก็เริ่มเข้ามาต่อยอด
ครับ
เราจะต้องบิวเนี่ยองค์กรของเราเนี่ยให้มีความมั่นคงให้ได้ สิ่งที่จะทำให้เกิดองค์กรเกิดความมั่นคงได้ก็คือ เราต้องใช้ธรรมเป็นอำนาจ แต่หลักการยิ่งของชาวพุทธก็คือต้องรู้ถูกรู้ผิด รู้ดีรู้ชั่ว แล้วต้องทำความดีมากกว่าความเลว เหมือนบริษัทต้องทำกำไร กำไรก็คือตัวบุญนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจไทยนครเนี่ยเราจะยึดหลักในเรื่องของคุณธรรมนะครับ ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น อันนี้สำคัญมาก
ครับ
และในฐานะหลักการบริหารเนี่ยถ้าเรายึดหลักเนี่ยก็คือเราต้องใช้ธรรมะในการปกครอง อย่าใช้อคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำเนี่ยจำเป็นยิ่งเนี่ยที่จะต้องรับฟังเสียงเนี่ยของพนักงานทุกคน อันนี้ก็คือหลักที่คุณพ่อสอนพี่มา คือให้ความเป็นธรรม
ฮะ
กับพนักงานทุกคน นะครับพอเราให้ความเป็นธรรมได้ มันก็เกิดมีบารมี แล้วพูดอะไรเด็กก็ยอมรับ เราต้องสร้างเนี่ย trust ให้เกิดในองค์กร นะครับ ให้เกิด unity ความรักสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นกับผู้นำล้วนๆนะครับ
ฮะ
องค์กรจะสำเร็จได้เนี่ยบอกได้เลยว่าคนสำคัญที่สุดคือเจ้าของกิจการและผู้นำที่บริหาร มีคนเนี่ยเคยสัมภาษณ์เหมือนน้องอ๋องเนี่ยถามบอกว่า เอ๊ะพี่ออส แล้วพี่ออสมองอนาคตไทยนครอย่างไร ผมตอบยังไงรู้ไหมน้องอ๋อง ผมบอกว่าผมฝันจะเห็นบริษัทไทยนครพัฒนาเนี่ยอยู่เนี่ยไปอีก
ครับ
สองพันห้าร้อย ปีพุทธกาล
โอ้โฮ
อยู่คู่กับพระพุทธศาสนา
ครับ
ต่อไป แต่อยู่บนพื้นฐาน condition ที่เรียกได้ว่ารุ่นเราจะต้องสามารถส่งต่อหลักการความเชื่อในวิถีพุทธให้กับรุ่นลูก และรุ่นลูกจะต้องปลูกฝังแนวคิดให้กับรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนได้
ถ้าดูว่าไทยนครพัฒนาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนทุกวันนี้แปลว่าต้องผ่านสงครามเย็นผ่านวิกฤตราชาเงินทุนผ่านวิกฤตปี สี่สิบ จนตอนนี้มันมีโควิดที่ทำให้เราผ่านมาทุกวิกฤตเป็นเพราะหลักการเป็นเพราะแนวคิดแบบนี้หรือเปล่าฮะ
ถูกต้องความที่ พี่ก็โชคดี ได้คุณแม่เนี่ยบวชชีตั้งแต่สาว
อ๋อ
คุณแม่พี่อายุสิบหกนี่โกนผมเลยนะก่อนแต่งงานคุณพ่อเองก็ถือศีลปฏิบัติธรรมและทำธุรกิจเนี่ยยึดอยู่บนพื้นฐานของหลักสัมมาอาชีวะคือทำธุรกิจที่ไม่ทำร้ายคนอื่น
ครับ
เพราะเราผลิตยาและโชคดีเราได้ครูบาอาจารย์ดีได้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่พี่บวชพระสามครั้ง
โอ้โฮ
พระอาจารย์คนแรกของพี่คือหลวงพ่อปัญญานันทะได้ไปบวชที่อินเดียอยู่กับหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตได้ไปอยู่กับนักปราชญ์แห่งธรรมพระธรรมวรนายกได้มีโอกาสรู้จักสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทั้งสี่แผ่นดินอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ได้เดินทางเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศซึ่งยากจนได้เห็นความลำบากก็มีความเข้าใจ
อ๋อ ครับ
พี่ไม่ได้เก่งนะน้องอ๋อมแต่พี่โชคดีได้ครูดีแล้วก็มีความเข้าใจในหลักที่เรียกว่าหลักของการเป็นคนดีอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ที่เรียกว่าหลักสัพปริสธรรมเจ็ดประการก็คือรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้เวลารู้ชุมชน รู้จักคนอื่น หลักตรงนี้เอาไปใช้ได้กับทุกวิชาชีพ
อืม
ทุกหน้าที่การงานถ้ามนุษย์เนี่ยมีหลักของการเป็นคนดีอยู่
ครับ
ทำธุรกิจอะไรก็สำเร็จ
อา
ในการเข้าสู่เป้าหมาย
ไม่เหมือนองค์กรอื่น ๆที่บอกว่ามี vision ห้า ปี vision สิบ ปี วิสัยทัศน์แบบนี้จะเป็นยังไง คือของเราน่ะมีแน่ว่าจะไปตรงไหน
ถูก
แต่ถ้าวันนี้ทำไม่ได้ ในวันถัด ๆ ไป ถ้าคนที่ทำไม่ได้ ในรุ่นถัด ๆ ไปทำให้ได้
ถูกเพราะว่าเงื่อนเวลาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นตัวเนี่ยบั่นทอนจิตใจ พี่ไม่ได้ปฏิเสธโลกยุคใหม่นะสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะเป็น Market Leader ทิฟฟี่ภายในสิบปี
ครับ
พอครบสิบปี Market Share ที่เราหวังว่าควรจะได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้แค่ยี่สิบ
อืม <laughs>
ผิดหวังไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งแนวทางอย่างนั้นเราทำไปเรื่อยๆถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยนะ
ครับ ครับ
พุทธศาสนาไม่เคยใช้เงื่อนเวลาในการเข้าสู่เป้าหมายพระศาสนาไม่เคยสอนแต่สอนให้เราเนี่ยใช้ความเพียรอย่างมีสติสมาธิปัญญาและมีความศรัทธามีความเชื่อและอยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนดีเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พี่เนี่ยพยายามจะบอกลูกบางครั้งโอกาสเจอลูกยากพี่ก็จะไลน์เนี่ยบอกโซเชียลบอกลูกตลอดเวลาว่าปะความฝันป๋าคือ
ครับ Social
ถ้าวันหนึ่งลูกๆเนี่ย มีประสบการณ์ มีความเป็นผู้นำ
ครับ
สามารถมาดูแลธุรกิจได้ ป๋าก็อยากจะหยุดป๋าเนี่ยอยากจะออกบวช เพราะฉะนั้นความฝันตรงนี้พี่ก็ฝันว่าให้ลูกเนี่ย มาสืบต่อและพี่ก็บอกลูกว่าความสำเร็จของชีวิตไม่ใช่แค่ความสำเร็จแค่ธุรกิจนะความสำเร็จในธุรกิจคือสามารถดูแลลูกน้อง อย่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับครอบครัว สร้างชื่อเสียงในสิ่งที่ดีอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นก็คือลูกมีความเข้าใจในธรรมและสามารถที่จะเป็นตัวอย่าง ให้กับเด็กรุ่นหลังได้
เป้าหมายถัดไปของไทยนครพัฒนาเราเราเห็นภาพยังไงบ้างในการที่จะเติบโตต่อไปจะยังเน้นตลาดตรงนี้ไหมหรือเราจะไปตลาดที่มันใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
คือในรุ่นพี่เนี่ยพี่ก็มองตลาดแค่ตรงนี้ เพราะนี่คือศักยภาพที่พี่คิดว่าในวัย ในความรู้ความสามารถพี่ไปได้เราก็ต้องประเมินตัวเองคือเราไม่ต้องการจะขยายตลาดเนี่ยจนใหญ่โตแล้วเกิดทุกข์
ครับ
มันไม่ใช่ความเติบโตของ ความมั่นคงทางครอบครัวหรือจะมีเงินหมื่นล้านแสนล้านมันคงไม่ใช่
ครับ
แต่หมายความว่าเรามีความสุขกับงานที่เราได้ทำ แล้วพี่ก็มีความสุขมากกับการดำเนินชีวิตหรือการทำธุรกิจใน
ฮะ
ซี แอล เอ็ม วี พี่มีความรู้สึกว่าทุกประเทศที่พี่ไปเหมือนบ้านเกิดเพราะคุณพ่อบอกตลอดเวลาว่าอ๋อทุกประเทศที่ไปคือแผ่นดินเกิดเรา
อืม ครับ
เพราะมันเป็นแผ่นดินพุทธ
อืม
เข้าใจป่ะเราคือญาติธรรมเพราะฉะนั้นเวลาไปเนี่ยความรู้สึกของพี่เหมือนกับบ้าน
ฮะฮะ อืมคุ้นชินทุกที่
ทุกแผ่นดิน เพราะอะไรเพราะความเชื่อมโยงวิถีความผูกพัน
ครับ
แบบวิถีพุทธมันทำให้เราเกิดเนี่ยความสุขในการทำงาน
อย่างอย่างรุ่นคุณพ่อบอกมาว่าเอาล่ะเดี๋ยวทิฟฟี่จะต้องเป็นผู้นำตลาดในวันใดวันหนึ่งไม่ในยุคของคุณพ่อก็ต้องเป็นยุคถัดไป
อืม
ของคุณสุภชัยเนี่ยมีบอกลูกไหมครับว่าเป้าหมายถัดไปนะที่อยากเห็นเนี่ยคืออะไรต้องไปสานต่อมีบ้างไหมฮะ
ก็น้องอ๋องถามเข้าประเด็นนะเพราะว่าลูกพี่เนี่ยตอนนี้มีลูกสาวสี่คนก็มีน้องออมน้องอ๋อม น้องเอวา แล้วก็น้องเอิญ
ครับ
เอเอวาเนี่ยเขาอยากเป็นนักแสดงตอนนี้ก็ปล่อยเขาไปคนหนึ่งละเราไม่ว่า
<chuckles> ชัดเจน
คนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยก็เข้ามาทำงานที่ไทยนครพัฒนาก็มาดูแลฝ่ายขายได้เป็นปีแล้วก็คือน้องออมน้องอ๋อม
ครับ
ส่วนน้องเอิญเนี่ยตอนนี้มาช่วยพี่ด้านโรงแรม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พี่เนี่ยพยายามจะบอกลูกบางครั้งโอกาสเจอลูกยากสังคมเดี๋ยวนี้ต้องสื่อสารกันทางเท็กซ์ทางไลน์
อืม
พี่ก็จะไลน์เนี่ยบอกโซเชียลบอกลูกตลอดเวลาว่าป๋าความฝันป๋าคือ
โซเชียล
ถ้าวันหนึ่งลูกๆเนี่ย มีประสบการณ์ มีความเป็นผู้นำ
ครับ
สามารถมาดูแลธุรกิจได้ ป๋าก็อยากจะหยุดป๋าเนี่ยอยากจะออกบวช นี่คือเป้าหมายเพื่อห่มผ้ากาสาวพัสตร์จีวรพี่ยังอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ไม่เคยเอาไว้บูชาตลอดเพราะว่าพี่บวชอินเดียสองรอบพี่มีความรู้สึกว่า
เจ๊จะ
บั้นปลายชีวิต พี่อยากหาที่สงบสงบเพราะเราใช้ชีวิตเนี่ยทางโลกมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นวัยเนี่ยที่พี่เนี่ยเติบโต แล้วก็ได้รับการสั่งสอนมาแล้วพี่ก็ดูแลสถาบันสงฆ์ก็จะเห็นเครื่องหมายห้าแผ่นดิน
อาฮะ
คือตาใบโพธิ์และพี่ก็บอกลูกว่าความสำเร็จของชีวิตไม่ใช่แค่ความสำเร็จแค่ธุรกิจนะความสำเร็จในธุรกิจคือสามารถดูแลลูกน้อง อย่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับครอบครัว สร้างชื่อเสียงในสิ่งที่ดีอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นก็คือลูกมีความเข้าใจในธรรม
ครับ
และสามารถที่จะเป็นตัวอย่าง ให้กับเด็กรุ่นหลังได้
อย่างตอนเนี้ยหลายคนกำลังจะบอกว่าเจอกับปัญหาโควิดหลายคนบอกไปไม่ไหวเป็นแบบนี้ไทยนครพัฒนาคือด้วยแนวคิดแบบวิถีพุทธเนี่ยทำให้ถึงแม้จะมีวิกฤต เราก็สามารถผ่านไปได้และผ่านไปได้แบบมีความสุขด้วยหรือเปล่า
ก็มีความสุขต้องตอบยืนยันว่าพี่มีความสุข
ถึงแม้จะมีวิกฤตอยู่
คือต้องยอมรับว่าวิกฤตก็คือวิกฤต แต่เราเนี่ยถูกสอนมาเนี่ยให้แก้ปัญหาเนี่ยที่ต้นเหตุของปัญหา อันนี้คือหลักศาสนาเขาเรียกอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่าแก้ปลายเหตุ
ครับ
สังคมวันนี้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุตลอดอ๋อมก็จะรู้พอแก้ปลายเหตุมันก็ลิงติดแหเพราะไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะบางครั้งแก้หนึ่งอย่างเนี่ยผิดนิดเดียวกลายเป็นผิดเป็นร้อยอย่างนะพี่เนี่ยใช้แก้ที่ใจคน พี่จะบอกลูกน้องทุกคนว่าวันนี้เราเหมือนเสมือนเรือเนี่ยล่องออกไปในมหาสมุทรพี่เนี่ยเป็นกัปตัน ลูกน้องอยู่กับพี่เนี่ยพันคนในเรือ เรามีน้ำเรามีอาหารจำกัด เราต้องไปให้ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นจะต้องบีบรัดตัวเองในแง่ของการใช้จ่าย เพื่อให้ผ่านวิกฤตให้ได้ เพราะวิกฤตยังไงก็ต้องจบ
ครับ
มันเป็นตามหลักของกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขัง
มันไม่มีอะไรยาวไปตลอดเวลา
อนัตตา ถูกต้องมันต้องดับเพราะฉะนั้นต้องมองบวกอย่ามองลบเพราะการคิดลบไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นในชีวิตอ๋อง
เออ ครับ อืม
ศาสนาสอนให้เราคิดบวก ถูกไหมแต่เราต้องอยู่บนพื้นฐานของประสบการณ์
ครับ
เรียนรู้ อย่าไปลงทุนเกินตัว
อืม ครับ สุดท้ายนี้ตอนนี้ทาง Nation Group ของเราเนี่ยอายุครบ ห้าสิบ ปีฮะ นี่คุณสุภชัยรบกวนพูดถึงหรือว่าอวยพรให้เราหน่อยได้ไหมครับ
ข้อแรกเลยนะ พี่อยากจะเห็นเนชั่นในฐานะที่เป็นสื่อเนี่ยอยู่มานานกับสังคมไทย ยึดหลักเนี่ยการดำเนินธุรกิจอยู่บนพื้นฐานของจรรยาบรรณของการเป็นสื่อที่ดี โดยไม่อคติ ก็อยากจะเห็นเนี่ยนะครับเนชั่นโดยการนำของท่านประธาน ท่านผู้บริหารอยู่บนหลักของธรรมความถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะขออวยพรนะครับกับแฟนแฟนคลับของเนชั่นนะครับ ซึ่งพี่เองก็ดูอยู่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับการบริหารงานนะครับของทางเนชั่น นะฮะแล้วที่สำคัญยิ่งก็คืออยากจะเห็นความรักสามัคคีเกิดขึ้นในแผ่นดินพุทธของเราคือแผ่นดินสยามนะครับก็ขออวยพรว่า ห้าสิบ ปี ก็อายุมากกว่าบริษัทไทยนครพัฒนาพี่นะ เก่าแก่มากนะ
ครับ
ก็ฝันนะครับที่จะเห็นเนชั่นเนี่ยอยู่ต่อไปอีก สองพันห้าร้อย ปีพุทธกาลคู่กับพุทธศาสนาต่อไปจนยุคพระอริยเมตไตรศรีอานนะครับ
พอได้ยินมาแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะคุยกับคนที่อยู่เบื้องหลัง สินค้าที่เราเคยได้ยินบ้านเราเคยใช้แบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขามีความคิดแบบไหนเขาทำยังไง แล้วพอได้คุยเนี่ยปรากฏว่าจริงๆตอนนี้ทุกคนสังคมมีคำถามว่าชีวิตเราต้องเลือกไหมระหว่างการประสบความสำเร็จในการทำงานในการใช้ชีวิตกับการที่จะมีความสุขภายในการที่จะปฏิบัติตามหลักศาสนาแต่ว่าพอคุยกับคุณสุภชัยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าจริงๆคนที่ใช้หลักการทางศาสนาไม่ใช่คนที่ตกยุคแต่สามารถเอาความดีสามารถทำดีสามารถมีความสุขได้แล้วก็ประสบความสำเร็จทางโลกไปได้พร้อมๆกันก็แปลว่าการคุยในวันนี้ทำให้เราตอบคำถามตัวเองในใจได้และผมเชื่อทุกคนก็จะได้ประโยชน์ด้วยตรงที่ว่าเราสามารถเป็นคนดีพร้อมกับการที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้หรือไม่ซึ่งวันนี้คุณสุภชัยบอกแล้วว่าทำได้ครับ และพบกับรายการ ห้าสิบ Master ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ครั้งหน้าจะเป็น Master ท่านใดอย่าลืมติดตามชมวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ